ไมล์แค่เพียง แปดหมื่น กว่าระบุให้ในสัญญาอีกเช่นเคยนะครับคันนี้นะครับได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้า กิโลลิตรเท่านั้นนะครับเกียร์ เก้า สปีดนะครับอันนี้เข้าโค้งอยู่นะครับ ก็นิ่งนะครับช่วงล่าง rack อะไรไม่ดังเลยนะครับนี่ครับได้ใช้เบรกเลยนะครับเมื่อกี้รถคันหน้าเบรกฉุกเฉินตาม spec sheet นะครับศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า วินะครับ top speed ได้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น Mercedes-Benz คันนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถสวยหรูขี่สนุกที่สำคัญถูกที่สุดในตลาดอีกเช่นเคยสวัสดีครับผมโตโต้ครับจากช่อง WTT Autocars ครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz C สองร้อย Coupe ปี สองพันสิบเก้า AMG คันนี้รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงการันตีไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำทุกกรณีก่อนที่คุณลูกค้าจะไปรับชมรายละเอียดของรถคันนี้นั้นฝากคุณลูกค้ากดแชร์กดไลค์ฝากคอมเมนต์นะครับกด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจคุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากช่องของผมด้วยนะครับมาเรามาดูรถกันเลยคันนี้นะครับภายในสีแดงสวยสะอาดสะอ้านมากๆการันตีไมล์แท้ไมล์แค่เพียง แปดหมื่น กว่าระบุให้ในสัญญาอีกเช่นเคยนะครับคันนี้นะครับได้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้า กิโลลิตรเท่านั้นนะครับเกียร์ เก้า สปีดนะครับดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับ เอาไปใช้งานไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับรถคันนี้นะครับมาพร้อมกับไฟ multi-beam นะครับ แอล อี ดี ส่องสว่างมากๆนะครับเจ้า C Coupe เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการใช้งาน ไม่เกินสองคนนะครับ เป็นรถที่กระทัดรัดขี่เดินทางในเมืองก็ดีใช้งานต่างจังหวัดระยะที่ไม่เกิน สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลผมว่าเป็นรถที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าขับง่ายช่วงรถมิติรถอะไรเอ่ยมันมันดูดีไปหมดนะครับ พวงมาลัย multifunction AMG นะครับคันนี้เครื่องยนต์นะครับเงียบนิ่งมากๆแอร์เกียร์ช่วงล่างผม test ให้เรียบร้อยแล้วครับสมบูรณ์มากๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้า ไปดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์เงียบนิ่งนะครับสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ประวัติศูนย์ชัดเจนอย่างที่แจ้งไปครับ ถนนเมืองไทยผมว่าความแรงขนาดนี้เนี่ย เพียงพอเลยนะครับในการใช้งานเนี่ย ภายในห้องโดยสารของรถคันนี้ตกแต่งอย่างหรูหรานะครับและทันสมัยพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้ว ชัดเจนมากๆนะครับ ระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับ ระบบปรับอากาศแยกอิสระซ้ายขวา เบาะนั่งหนัง เอ เอ็ม จี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ พับเก็บได้พร้อมซันรูฟเท่ๆนะครับ และกล้องมองหลังก็มีให้ครบถ้วนเลยนะครับผม คันนี้ดีไซน์สวยหรู สปอร์ต เครื่องยนต์แรงขับสนุกภายในกว้างขวางสะดวกสบายอุปกรณ์ครบครันประหยัดน้ำมันสภาพดีไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำทุกกรณีนะครับ ราคาอยู่ตรงปกคลิปกับคำว่าเพิ่มเติม หรือใจร้อนก็โทรมาหาโตโต้ได้เลยตามเบอร์ที่ให้ไว้หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เรามาอยู่ในช่วงของการทดลองการขับขี่เจ้า Mercedes-Benz C สองร้อย Coupe นะครับ หรือบางคนก็เรียก Coupe นะครับ ปี สองพันสิบเก้า เอ เอ็ม จี คันนี้นะฮะ โอ้หน้าจอ หน้าจอมีเดียตรงกลางนี้ใหญ่ชัดเจนอลังการมากๆนะครับ พร้อมทั้งจอแสดงการขับขี่ก็สะดวกมากๆนะครับ ละเอียดชัดเจนมากๆนะครับ ฝนตกนะครับ ไม่ได้ทำคอนเทนต์ไม่ได้ทำวิดีโอลงเลยนะครับ เพราะว่าเอาความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ คันนี้นะครับตาม spec sheet นะครับศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า วินะครับ top speed ได้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น อันนี้แนะนำเลยนะครับว่าใครที่ บอกว่าต้องการเอาไปขับเร็วอะไรเงี้ยผมผมเคยผ่านชีวิตช่วงวัยรุ่นมา ผมว่าการที่มันขับเร็วเกินไปมันไม่ดีนะครับ เป็นอันตรายต่อตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมท้องถนนด้วยนะครับ สนับสนุนให้ทุกคนขับขี่ในจุดที่กฎหมายกำหนดและความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ คนห่วงใยอยู่ที่บ้านรอเราอยู่อีกเยอะเลยนะครับ นี่ครับได้ใช้เบรกเลยนะครับ เมื่อกี้รถคันหน้าเบรกฉุกเฉินเบรกคมมากๆ แน่นมากๆ ช่วงล่างของรถยุโรปนะครับ จริงๆแล้วผมว่าถ้าค่ามาตรฐานโรงงานเนี่ย ค่อนข้างไม่ใช่ค่อนข้าง ผมว่าดีเลยนะครับ ถามว่ารถญี่ปุ่นอัปเกรดได้ไหมได้ครับ แต่ว่าผมจะไม่ไปพูดรายละเอียดเชิงลึกนะครับ ขอเอาค่ามาตรฐานโรงงานก่อนนะครับ อันนี้เข้าโค้งอยู่นะครับ ก็นิ่งนะครับ ช่วงล่างแหลกอะไรไม่ดังเลยนะครับ ผมแบบพยายามทำการทดสอบรถเนี่ย ผมจับผิดรถนะครับ ไม่ใช่ไม่จับผิดรถนะครับ เพราะถ้าไม่ดีผมไม่ขายเลย ผมเนี่ยขายรถเนี่ยครับให้ความจริงใจกับลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ รถเนี่ยสภาพต้องดีนะครับ แล้วก็สมเหตุสมผลด้วยนะครับ ผมว่าวันนี้นะครับเหมาะสมแก่เวลาละ ผมน่าจะ test เรื่องอัตราเร่งไม่ได้ไม่เป็นไรครับ อันนี้มีให้ดูเยอะแยะมากมายนะครับ คันนี้เครื่องยนต์แอร์เกียร์ช่วงล่างผม test แล้ว สมบูรณ์มากๆ ใครที่กำลังหาเจ้า C สองร้อย อยู่เนี่ยคันนี้ห้ามพลาดนะครับ โอ้นี่มีมีเซ็นเซอร์เตือนเรียบร้อยนะครับ ว่ามีรถมาอยู่ข้างเรานะครับ ฝากคุณลูกค้ากด Subscribe ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วย เพื่อที่จะได้ดันคอนเทนต์ของผมให้คนมาติดตามนะครับ ซื้อรถกับผมผมแถมมิตรภาพด้วยฝาก กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ พูดซ้ำขออภัยนะครับ เมื่อกี้อาจจะเผลอพูดไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ให้คิดว่าอยู่กับผมแล้วเรามาอยู่ในจอยร่วมกันในรถคันนี้นะครับ คันนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งครับ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงสีดำ เอ เอ็ม จี รับประกันไมล์แท้ไมล์แค่เพียง แปดหมื่น กว่า รับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำทุกกรณี อย่าด่าผม อย่าว่าผมนะครับ ราคาอยู่ที่ตรงคำว่าปกคลิปกับคำว่าเพิ่มเติมนะครับ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับโตโต้นะครับ จากช่อง WTT Autocars and ที เอ็ม แปดแปดแปด Home Car ขอตัวลาคุณลูกค้าทุกท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่กับรถสวยๆในคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ